กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปติดตามตัวเลขสูตรหวยคำนวณกับลุงก๊อตเนาะครับผมเนาะว่างวดที่ผ่านมาพอเที่ยงได้ยินข่าวว่าลุงก๊อตไปเขียนให้ชาวบ้านถือกันแซวสะเลยครับท่านผู้ชมหนึ่งหาว่าสันถือเต็มเต็มจังๆเลยว่าสัน โอ้ยเนาะเสียดายเด้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นงวดนี้พอเที่ยงก็เลยจะพาพี่พาน้องไปติดตามเบิ่งตัวเลขกับ ลุงก๊อตอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่ามาเป็นแนวทางเนาะครับผมได้ยินข่าวว่าตัวเลขงวดนี้ให้น้อยตัวได้ครับท่านผู้ชมเป็นตนาลงทุนอยู่เลขหน่อยชุดแห้งไปครับท่านผู้ชมบ่หลายอย่าห่างเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ ทางบ้าน ของคุณยายสองเจ็ดศูนย์เพราะว่าได้ยินข่าวว่าลุงก๊อตเพิ่นเฮ็ดบุญกฐินอยู่นำคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปฟังเบิ่งชัดๆจากปากลุงก๊อตพร้อมๆกันเลยเนาะครับผมเนาะ ครับลุงก๊อตกราบสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รูปรอคือเก่านะครับท่านผู้ชม <laughs> ไปเจออยู่ไสก็จำได้ครับ
มื้อนี้ขึ้นจากไห้เพิ่นโทรมากะเลยมาเลยเลยนี่
มามาร่วมเฮ็ดกฐิน
ขึ้น ไปไอ้แต่งแต่งอันนั้นนะเพิ่นว่ามากินข้าวเที่ยงนำกันเพิ่นว่า
อ๋อ
บ่ว่ากฐินนะ
ครับโอ้พระจิทอดมือเนี่ยบอลุงก๊อต
ก็เลยบ่ได้แต่งตัวมาเลย
พอเที่ยงก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญกับคุณยายสองเจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะได้มาเสียบกฐินพอเที่ยงมีโอกาสได้เฮ็ดต้นดอกกะขอหอยขอแขนไปน้ำกันเนาะ
ดีดีดี
พอดีมาเจอกับลุงลุงก๊อตครับผมท่านผู้ชม
ดีก็มาขอหอยขอแขนน้ำมันคือกันน่ะ
งวดก้อนนี่
ถ้าถึงสามตัวงวดสิมานี่
งวดก้อนนี่เขาแม่นเห็นกันกับของสิได้เนาะลุงก๊อตเนาะ
โอ้ยได้น่ะเนาะ
มันค่าน้ำท่วมพอเที่ยงก็มายากได้บ่ได้มากครับท่านผู้ชม
อืม เด็กสี่ขุมหนึ่ง งวดบางหันนั่น
ได้ได้ตัวไหนก็งวดหันลุงก๊อต
งวดบางหัน ไอไปไอ อันบวงสรวงเนาะ ถามเข้าเจ้าถามก็เขียนให้เข้าเจ้าก็ ไอศูนย์ห้ากับศูนย์หก
ศูนย์ห้ากับศูนย์หก
แมนกับหนึ่งห้ากับหนึ่งแปดมีเลขสี่ขุมตัวนะเขาทั้ง้ล่างทั้งบน
โอ
งวดบางหันนะ เออไอ กะ มันมันฝันดีแน่นะแต่ว่าเจ้าของก็ซื้อกะเออได้แน่อยู่ดอกคำบ่ได้หลายไปถือตัวหนึ่งหานั้นเรียกจ่ายสี่สิบบาทเนาะ
เข้าใจสี่สิบ
ก็ได้ลอตเตอรี่นำอัน หกศูนย์หกนั่น
อ๋อ
คู่หนึ่ง
ครับ
เออ
กาจะเสียงดังแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เพิ่นมีบุญมีกุศลเพิ่นมีบุญครับมีบุญกฐิน
เออคนมันมีบุญมีอันนั้น
ทางวัดเพิ่นก็อยู่บ่ไกลครับก็ได้ยินเสียงครูบาอาจารย์เพิ่นเว้ามาเนาะ
เออเบิ่ง เบิ่งเด้อสิให้เบิ่ง
คนก็มาร่วมกันหลาย
ผู้เพิ่น ให้เลขเพิ่นไปนั่น
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเป็นโชคดีได้ครับท่านผู้ชมมาเจอกับลุงก๊อตพอดีครับ
เออกับฝันดีอยู่
ฝันว่าจังไหนเนี่ยบอกสู่ เอฟ ซี ฟังเนี่ยก่อนไปเบิ่งสูตรไว้คำนวณ
เบียร์สิบ่เห็นแน่นอนนี่น้อยหนึ่ง
อ๋อ
ที่ให้เขาเจ้าไปนะหลายคนอยู่เลขสี่ขุมเท่านั้นน่ะงวดบางหัน
นี่บอกไปกฐินนี่บอกครับ
แม่นไปบวงสรวงนั่นแหละ
โอ้ไปบวงสรวงมันไปกฐินครับไปบวงสรวง
ไปบวงสรวง
อืม
ก็ให้เพิ่นไปเพิ่นถามก็สี่หาคนบ่คนหูจักกันอยู่ตั้งพุ่นนะ
อืมไปตั้งเพื่อบุญทะเล
บ่ฝันเด็กดีว่านะฝันฝันอยู่แล้วว่าซั่นเอาไปว่าซั่นเนาะ <laughs> ก็เลขสี่ขุมนี่แหละแต่ว่าคันมันทุ่มก็โอเคอยู่
เอา งวดนี้ฝันมาจากไหนก็ลุงกอด
งวดนี้ ฝันเนาะ
ครับ
ไอ้ มื้อนั้นสวดมนต์แล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาประมาณตีตีสองนี่แหละ
ครับผม
ฝันว่าเขาเถียงกัน มีผู้ชายสองคนเนาะเถียงกัน เออผู้หนึ่งนั่นก็ว่าโอ้ย เว้าเพิ่นก็เว้ากันเรื่องเด็กเนาะผมก็นั่งฟังอยู่
ครับ
นั่งฟังอยู่เพิ่นก็เว้ากันเรื่องเด็กว่า ไอ้ ว่าเลขงวดนี้เพิ่นก็เว้าไปเนาะ หกแปดสองนั่นแหล้วเพิ่นว่าผู้หนึ่งว่าบ่แม่นบ่เกิดเถียงกันขึ้นของข่อยมันเป็นจังซี่ได้เพิ่นว่าของข่อยจังใดล่ะบ่เนาะอันแปดหกสองเพิ่นว่าผู้หนึ่งอันหกแปดสองผู้หนึ่งอัน
แปดหกสอง
แปดหกสองนั่นนะ อันเพิ่นเถียงกันนะ ห่วย
หกแปดสอง
หกแปดสองกับแปดสองหกเพิ่นว่าเออแปดหกสอง
อืม ครับ
บัดนี้ตื่นเช้ามากอะ มาคิดเบิ่งว่า มันเถียงกันเมื่อคืนมัน สิออกตัวใดน้อเด็ก กลางอันยามค่ำมาอันบัดนี้เลขแปดสองนั่นมาออก <laughs> ห้าหน่อยบัดนี้
โอ้ ไปข้ามประเทศก่อน
ข้ามประเทศก่อน
ไปตั้งประเทศก่อนเลย
โอ้ยว่าสนอกก็บ่ได้ซื้อหรอกว่า
ครับ
คิดว่าเลขใหญ่คักๆว่าสนอกแต่ว่าในความฝันความคิดนะ
อืม ครับ
อืมนี่แหละก็ฝันเท่านั้นล่ะ
อืม
เออความ ม่วนอื่นๆก็จำบ่ค่อยได้ปานใด
มันมันตรงกันบ่ลูกกอดกับสูตรหวยคำนวณ
มันก็ตรงกันอยู่แต่ว่าก็ตรงอยู่สองตัวเท่านั้นน่ะ
อืมเพราะว่ามันเป็นเลขสามตัวเนาะ
เลขนั่นน่ะ แม่นเป็นเลขอยู่สามตัว
อืมเอาเบิ่งเบิ่งครับท่านผู้ชมเบิ่งสูตรหวยคำนวณลุงกอดเนาะครับ
เออ
ที่มีผีผู้ชายสองคนมันมายืนเถียงกันว่าสั่น
เออ
สองแปดหกแปดหกสองคนว่า
เดี๋ยวสิ เป็นผีหรือเป็นเจ้าที่เนี่ยได้ยินแต่เสียงอืม
อ๋อ
ได้ยินแต่เสียงเพิ่น
นี่จะเสียงครับ
เออเอาเด็กเด็กวิ่งงวดนี้เนาะ
แต่ว่าเขาเป็นเจ้าที่นี่แม่นได้ครับท่านผู้ชม
คือเขียนหนังสือว่างามแต่นางเขียนแน่สิบอก
<laughs> อย่าเป็นบ่อยทุกกล่องคอย
ตามจริงได้เมื่อลุงกอดก็งามอยู่เลยครับท่านผู้ชม
ค่ะขออนุญาต
อ้าวนั่งเลย
คนเห็นแอดมินเฮาอยู่โยงว่างเลยว่าให้ดูแอดมินเขียน
<laughs> เอาเลขวันที่
วันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะ
เอ่อ ที่หนึ่งพฤศจิกา
อ่ะโอเคค่ะ
เด็ก เด่น
เด่นเนาะค่ะ
เออเด่น
เขียนเด่นนำบ่คะหรือเอาแต่ตัวเลขก่อนเนาะเดี๋ยวหนูเอาปากกาแดง
เออเออเอาเจอเด็กก่อนก็ได้
เออโอเค
เด็กงวดนี้วิ่งเนาะ
วิ่งเขียนนะวิ่งวิ่งเขียนแล้ว
เออวิ่ง
เอาตัวหน่อยเถอะน้อยแอมินเนาะ
<laughs> ขยายเอา
เอาวิ่ง
ไอ้วิ่งหก
วิ่งหก
เออ
เออ
โอ้ ตัวเด้อ
วิ่งหก
วิ่งหกลองสาม
ล่อง
ล่องบอเขียนต่อกันเลยไหม
ต่อกันเลยขีด
ต่อเลยเนาะ
ต่อกันใกล้ๆนั่นละนี่
ขีดก็ได้ เออ
ล่องสาม
เออ
เออขีดกลางก็ได้หรือสิว่าล่องก็ได้เออ
แมน เออจังสั่นละแมน
วิ่งหกล่องสาม
ครับ
คันคันหกมานี่จะเป็นหกแปด
หกแปด
หก
ท่านผู้ชมตัวเลขสูตรหวยคำนวณของลุงก๊อตเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงกลับมาขอสรุปตัวเลขอยู่ที่ อื่นโอ้ยง่ายสักครับเพราะบ้านคุณยายสองเจ็ดศูนย์นี่จะเสียงดังแห้งครับท่านผู้ชมเนาะย่าน เอฟ ซี เพิ่นบ่เข้าใจ ลุงก๊อตบอกว่าไผมักเลขวิ่งเลขเมื่อยนี่ให้วิ่งหกล่องสามเด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่าหลักสิบนี่หกนี่ก็คือหกแปดกับหกห้าลุงก๊อตบอกว่าเน้นไปเลยหกแปดตัวเดียวว่าสั่นหกห้านี่เป็นตัวกันส่วนสามเป็นหลักสิบนี่ก็เป็นสามแปดกับสามห้าให้เน้นสามห้าครับท่านผู้ชม ตัวตัวสามแปดนี่ก็เป็นตัวกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ห้าสามแปดห้าหกแปดอันนี้เป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณเนาะครับผมเนาะเลขสามตัว ของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันหกสิบห้าก็คือห้าสามแปดห้าหกแปดลุงก๊อตบอกว่าเลขสามตัวนี้มักทั้งสองจุดครับผมเนาะส่วนเลขฝันเนาะ เลขฝันลุงก๊อตเพิ่นฝันนี่ก็คือหกแปดสองหรือว่าแปดหกสอง จะมีอยู่สองจุดคือกันครับ เป็นอันนี้เป็นความฝันครับผมหกแปดสองหรือว่าแปดหกสองเอาไผมักชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางซื่อดอกครับเพราะว่าเห็นลุงก๊อตอยู่บ้านของคุณยายสองเจ็ดศูนย์ก็เลยขอสูตรหวยคำนวณ งวดที่ผ่านมาลุงก๊อตก็ว่าอู้เขาเต็มเต็มด้วยหนึ่งหาว่าสันเขียนให้ชาวบ้านเขาเจ้าถือกันแซวสะว่าสัน ฉะนั้นแล้วงวดนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งครับบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับผมคลิปนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลหรือไอสตาร์ชาแนลท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อว่าจะได้ไปหาคลิปดีๆตัวเด็ดมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องสุดท้ายนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า ให้ทุกคนโชคดีโชคหมานถูกหวยร้อยเบอร์กันสุขทุกคน สวัสดีครับ